สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมา unbox มังงะกันนะครับผม แต่บอกก่อนเลยว่า unbox คลิปนี้เนี่ยคือไม่ธรรมดาครับทุกคน เพราะว่ามังงะที่ผมสั่งซื้อมาครั้งนี้เนี่ยเป็นมังงะ God Tier สาย love comedy ที่ผมชอบมากเลยนะครับผม ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยได้ดูคลิปก่อนๆของผมนะครับ มันจะมีมังงะอยู่เรื่องหนึ่งครับทุกคนที่แบบผมบ่นว่าแบบอยากได้เรื่องนี้มากนะ อยากได้มานานแล้ว แล้วก็เป็นมังงะสาย love com เรื่องแรกด้วยนะครับที่ผมเนี่ยรู้จักนะ แล้วจะรออะไรล่ะครับ ผมก็เลยจัดมาเลยนะครับคลิปนี้ ซึ่งมังงะเรื่องนี้เนี่ยผมซื้อมาในกลุ่มนะครับผมนะเป็นสภาพสะสมเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าราคาที่ผมได้มาเรื่องนี้เนี่ยถูกกว่าราคาตลาดด้วยนะครับทุกคนโหคนขายนี่ก็คือเขาลดให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยรอของมาส่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมสั่งเรื่องอะไรมานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ของมาส่งเลยแล้วกันนะครับผม ชึบมาทุกคนกล่องมาแล้ว โอ้โห กล่องก็คือโคตรใหญ่นะครับผม แต่ก่อนอื่นทุกคนดู โอ้โห สภาพนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ยับเยินใช้ได้เลยนะครับผม นึกว่าไปผ่านสมรภูมิรบมานะ ไปผ่านศึกสงครามมา แต่ก็เป็นธรรมดาครับ แบบว่ากล่องใหญ่ด้วย แล้วก็ขนส่งระยะไกลด้วยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปแกะกล่องข้างในนี้กันเลยดีกว่านะครับผม ไป มากับคัตเตอร์คู่ใจเหมือนเดิมครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในนะครับผมสภาพมันจะรอดหรือเปล่านะ แล้วมันมีจำนวนเล่มโอ้บอกเลยว่าประมาณไม่ใช่ประมาณ20กว่าเล่มนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวลองแกะดูก่อน มาโอเค ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน ถือว่าห่อมาก็ จะเรียกยังไงดีล่ะห่อมาก็โอเคนะครับผมนะ ไม่ได้ระดับดีมากแต่ก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ ไป นี่ดูจากสันแล้วทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อน เอาของออกมาก่อน แล้วก็เอากล่องออกไปไกลๆเพราะว่าเกะกะมากๆนะ แต่สไลด์ไปตรงนู้นปิ้วก็นี่นะครับทุกคนรักลวงป่วนใจหรือนิเสโคยนั่นเองนะครับผมก็เป็นมังงะ God Tier ของผมนะที่เป็นสาย love comedy นะครับบอกเลยว่า 1-25 เล่มจบนะครับผมได้มาในราคาที่แบบถูกกว่าราคาตลาดด้วย ซึ่งปกติเนี่ยราคาตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณที่ผมเห็นนั้น 1-25 จบนะสภาพสะสมนะครับประมาณ 1,200 บวกบวกถึงไม่เกินประมาณ 1,600 นะแต่ว่านี่นะครับผมไปเจอมาในกลุ่มนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเขาก็ลดราคาให้ผมนะครับแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะ 1,200 รวมส่งแล้วกันลดได้นิดหน่อยซึ่งผมก็เฮ้ยลดได้ด้วยเหรองั้นก็ลองยับยับไปครับว่า 1,000 รวมส่งได้ไหมครับประมาณนี้นะแบบพอไหวไหมเขาก็เลยบอกมาว่าเอางี้ละกันงั้น 1,100 รวมส่งแล้วกันนะครับกลางๆซึ่งผมก็เลยบอกพี่เขาว่าโอเคครับพี่งั้นผมรับเลยแล้วก็ทำการซื้อขายกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ และผมก็ได้มันมาสักทีนะครับผมกับเรื่องรักลวงป่วนใจ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันก่อนดีกว่าว่าสภาพหนังสือเนี่ยมันจะโอเคไหมจะรอดไหมนะครับแต่ดูจากซีลแล้วเนี่ยก็ถือว่าห่อมาโอเคอยู่นะไม่ถึงกับแน่นหนามากแต่ก็พอป้องกันการกระแทกได้อยู่นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวแกะก่อนนะครับผม โอเคประมาณนี้ โอเคนี่ก็ทิ้งไปก่อนมาทุกคนเรามาดูตัวรูปเล่มกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เจ้าของคนเก่านะครับเขาก็ห่อซีลมาอย่างดีเลยนะซีลหนึ่งก็มี2เล่มนะครับผมแล้วก็นี่เล่ม2ในตำนานนะครับที่หาโคตรยากเลยนะหาไม่ได้เลยนะครับในเว็บสยามเนี่ยก็หมดนะครับแล้วก็ถ้ามีคนเอามาขายเนี่ยก็จะขายในราคา resale ที่แบบโคตรแพงนะเล่มหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า300นะครับ300บวกๆแน่นอนนะแบบ400 500ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเล่มนี้เท่าที่ผมเคยไปเห็นมานะเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้นะครับซื้อแบบเป็นชุดครบจบ 1-25 จบเนี่ยจะคุ้มกว่านะครับผมซึ่งเจ้าของคนเก่าเนี่ยเขาบอกผมว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเขาแกะออกมาอ่านแค่ครั้งเดียวเองแล้วก็ใส่ซีลยาวเลยนะครับผมก็ถือว่าสภาพนี่คือยังดูใหม่อยู่เลยนะเนี่ย แต่ก็อาจจะมีบางเล่มนะครับทุกคนที่แบบสันไม่ตรงบ้างหรือว่าแบบอาจจะมีแบบตำหนิหรือมุมตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างนานแล้วนะแบบเก่าแล้วนะครับ นี่ ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้รักลวงป่วนใจที่ผมเนี่ยยกให้เป็น manga God tier สาย love comedy ของผมเลย นี่เล่มจบเล่มจบ25ผมก็ยังไม่รู้ตอนจบนะทุกคนว่าใครคือนางเอกนะครับแต่ว่าผมเชียร์น้องหัวเหลืองนะ ทุกคนแล้วก็ที่ผมได้มานะครับผม นี่จะบอกว่าเป็นชุดที่ไม่ขีดสันด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีมาแล้วนะที่ทางสยามเนี่ยเขาก็ขายเรื่องนี้นะครับเป็นแบบแพ็คชุดในราคาถ้าผมจำไม่ผิดมันประมาณ700 800สักอย่างนี่แหละนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสินค้ามันก็หมดไปแล้วนะจากเว็บของสยามมาทุกคนแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดมังงะข้างในให้ดูก่อนว่าลายเส้นอะไรมันเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวหาเล่มหนึ่งก่อน เล่มหนึ่งอยู่ไหนนะ เจอแล้ว มาเดี๋ยวผมแกะก่อน แต่การใส่ถุงซิปล็อกนะครับ คือต้องระวังตอนเอาหนังสือออกมานะทุกคน ไม่งั้นแบบไอ้ตรงซิปอะมันอาจจะแบบเกี่ยวมุมหนังสือนะ ประมาณนี้ อาจจะมีแบบ มุมยับนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะ ผมรับได้กับราคาที่ได้มาแล้วก็เนี่ยซื้อมาเป็นชุดก็คือคุ้มค่านะครับผม แต่เดี๋ยวไปดูตัวข้างในกัน เดี๋ยวผมต้องทำความสะอาดหนังสือด้วยนะทุกคน เพราะว่าผมจับแล้วคือรู้สึกได้เลยว่าฝุ่นเนี่ยมันมาจากไอตัวถุงซิปล็อกนะครับผมนะ ซึ่งกระดาษเรื่องนี้เนี่ยทุกคน มันเป็น Green Leaf ด้วยนะครับผมนะ ผมเลยแบบตัดสินใจซื้อมานะครับ เนี่ยลายเส้นคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับทุกคน ถือว่าลายเส้นสวยอยู่นะ แบบเป็นการ์ตูนหลายปีที่แล้วครับ แบบว่าผมรู้จักตั้งแต่ผมอยู่สมัยแบบม.3 ม.4 นะ จนตอนนี้คือเรียนจบแล้วนะครับ ก็ผ่านมานานมากนะ แต่ผมก็ยังชื่นชอบเรื่องนี้อยู่นะครับ เป็นเลิฟคอมเรื่องแรกเลยที่ผมรู้จักและผมดูปุ๊บผมอ่านผมชอบมากนะ เอ๊ะ ตอนนั้นผมไม่ได้อ่านดิ ตอนนั้นผมดูเมะนะครับผม แล้วด้วยความที่ชอบมากยกให้เป็น God Tier เลย ผมก็เลยมาซื้อตามเก็บดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวกะว่าจะอ่านอีกรอบนึงนะครับ เนี่ยลายเส้นน่ารักอยู่นะครับ ลายเส้นสวย ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ตอนจบของเรื่องนี้นะ แต่ว่าที่แน่ๆคือนางเอกหัวเหลือง ก็ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆนะทุกคน นี่โชว์ก่อนโชว์ก่อน แล้วเดี๋ยวผมกะว่าผมเนี่ยจะไม่ได้ใส่ตัวซิปล็อกนะครับ เดี๋ยวจะถอดถุงซิปล็อกแล้วก็ทิ้งไปนะ แล้วเดี๋ยวจะไปใส่ถุงแก้วดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาใส่และเรียงที่ชั้นเนี่ยมันสวยกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนี่ผมก็แกะซิปล็อกออกหมดแล้วนะ เอาไปทิ้งนะครับผมนะ เพราะยังไงผมก็ไม่ค่อยชอบซิปล็อกอยู่แล้ว โอเคทิ้งไป ส่วนตัวรูปเล่มเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยครับทุกคนนะ บางเล่มก็อาจจะมีแบบว่าตำหนิเนี่ยมุมบุบบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็นะสภาพหนังสือเนี่ยผมก็พอรับได้อยู่นะครับผมนะ ไม่ได้แบบว่าสภาพแย่เกินไปนะครับผม แล้วก็นี่ไอเล่ม24ครับทุกคน เจ้าของเดิมเนี่ยเขายังไม่ได้แกะซีลเลยนะนี่ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นซีลตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับผม งั้นแกะเลยดีกว่า โอ้ เล่มนี้คือใหม่เลยนะครับผมนะ นี่แล้วก็นี่ครับผม Green Leaf Paper ด้วยนะครับทุกคนเรื่องนี้ ผมเลยตัดสินใจซื้อไง เพราะว่ามันเป็นกระดาษ Green Leaf ด้วย อ๋อเล่มนี้นี่คือใหม่เลยทุกคน ถือว่าแจ่มอยู่นะกระดาษกินลิส ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยราคาต่อเล่มนะครับจะอยู่ที่60 บาทนะครับตั้งแต่เล่มที่1ถึง24ส่วนเล่มที่25ก็คือ65 บาทนะครับทุกคน ไปงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาพวกนี้เนี่ยไปจัดเข้าชั้นmanga ก่อนดีกว่านะ เป็นไงครับทุกคนโอ้โหพอมาวางเรียงในชั้นนะสวยมากครับผมนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โอ้โหสีสันสดใสงดงามจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมต้องหาเวลาว่างเนี่ยรีบอ่านให้จบแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเห่อของใหม่นะทุกคนแบบเหมือนอารมณ์แบบเด็กได้ของใหม่มานะคืออยากอ่านแล้วนะอยากอ่านมากนะครับผมเผลอๆเนี่ยเดี๋ยวพอจบคลิปนี้นะผมอ่านเลยนะครับผมนะอ่านรวดเลยก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมผมจะทำคอนเทนต์อะไรก็ยังไม่รู้นะครับมีใครมีไอเดียหรือว่าแบบอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยเสนอมาได้เลยนะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะเดี๋ยวขอไปชื่นชมของใหม่ก่อนนี่ได้ของมาก็ต้องแบบเห่อของใหม่หน่อยนะครับผมโอเคเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ มาก่อนไปขอโชว์แบบโชว์ใกล้ๆหน่อยโชว์สันหนังสือใกล้ๆหน่อยเอาไม่โฟกัสนี่โอ้โห อย่างเฟี้ยวอ่ะโคตรสวยเลยนะ ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย